เราโชคดีค่ะที่เราตั้งต้นตั้งแต่เราเริ่มกับจากเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องนี้นะคะมันเป็นทั้งวิกฤตแล้วก็โอกาสอยู่ที่ว่าเราจะมองตรงวิกฤตตรงนี้ให้มีโอกาสได้ยังไง สิ่งสำคัญที่ตัว
อือหือ
Xongdur มอง Xongdur มองว่าเราต้องรู้แหละว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเป็นยังไงแล้วปัจจุบันเนี่ยเขาต้องการอะไรแล้วอะไรที่ยังไม่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้เราก็ไปทำถึงจุดนั้นค่ะ
อืม
รายการลับคมธุรกิจ โดยดรนงนาถ หานวิไล
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องที่น่าสนใจยิ่งๆค่ะ เรื่องของ Xongdur รุกตลาดเพื่อสุขภาพในยุคโควิดอย่างไร แล้วก็โอกาสอยู่ตรงไหนในตลาดโลกนะคะ เราจะพูดคุยกับเภสัชกรหญิง ภาคินีจิวัฒนไพบูลย์ กรรมการผู้จัดการบริษัท Xongdur ไทยออร์แกนิคฟู้ดจำกัด ก็วันนี้ชวนคุยเรื่องที่น่าสนใจนะคะ เรื่องในธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าเลยจากโควิดใช่ไหมคะในส่วนของอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนจากโควิด จากวิกฤตโควิดคะค่ะ
ในช่วงอ่าในส่วนของอาหารสุขภาพนะคะในช่วงแรกเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการตื่นตระหนกระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าภาวะในเรื่องของการซื้อเนี่ยก็ชะลอตัวบางส่วนแต่พอเขาเข้าใจในว่าเออปัญหาแล้วก็ธรรมชาติของโควิดเนี่ยเป็นยังไงแล้วมันจะ
อือหือ
recover กลับมาได้ยังไงก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะนะคะ ก็ตอนนี้ใน ปีหกห้านี้ถือว่าจะเป็นปีที่ดีกว่าปีที่แล้วไหมคะ
เราคาดหวังว่าดีกับปีที่แล้วค่ะทั้งที่ทั้งทั้งเพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีการทำการบ้านเยอะขึ้นแล้วก็
อืม
คนหันมาสนใจสุขภาพมากขึ้นเพราะว่าการที่เรามีสุขภาพดีเนี่ยมันก็เท่ากับการที่เราได้มีภูมิคุ้มกันร่างกายที่ดีที่จะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บด้วยค่ะ
อืม อ๋อใช่ค่ะค่ะแล้วในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย Xongdur เองก็เอ่อเรียกว่าเป็นองค์กรที่ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะตั้งแต่สมัยที่คุณแม่แบบบริหารเต็มตัวเลยเนี่ยนะคะอ่าตอนนี้พอคุณฟ้าอ่าพอพอทางพี่ฟ้าก็ให้ลูกสาวมาดูแลเนี่ยนะคะก็คือทางคุณปูเป้เนี่ยนะคะขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณภา คุณภาคินีนี่นะคะก็เอ่อเรียกได้ว่ายังคง ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเช่นเดิมใช่ไหมคะแล้วก็ในช่วงวิกฤตแบบนี้เนี่ยคิดว่าเราได้เปรียบจากองค์กรอื่นยังไงบ้างองค์กรที่เขาอาจจะไม่ได้ยึดหลักตรงนี้ค่ะ ค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราโชคดีค่ะที่เราตั้งต้นตั้งแต่เราเริ่มกับจากเศรษฐกิจพอเพียงเนื่องจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันมาจากการที่เราค่อยๆทำแล้วก็ทำแบบเหมือนกับเราต้องรู้ต้องว่าต้องทำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยเพราะว่าเราเองเนี่ย
อืม
Xongdur เนี่ยทำธุรกิจบนพื้นฐานที่ว่าเราต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้การที่พึ่งพาตัวเองให้ได้เนี่ยมันหมายความว่า
ค่ะ
วัตถุดิบต่างๆบรรจุในส่วนของวัตถุดิบผลิตต่างๆเนี่ยมาจาก
อืม
ประเทศไทยคือโชคดีที่ว่าเราเริ่มต้นว่าเราจะต้องมีวัตถุดิบต้นน้ำเองคือไม่ว่าจะเป็นข้าวธัญพืชต่างๆเนี่ย
ค่ะ
Xongdur ก็ปลูกแล้วก็เราเรามีเกษตรกรในเครือข่ายของเราที่เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะแล้วก็เอามาใช้ในตรงนี้มาปลูกในประเทศไทยแล้วก็มีการแปรรูปแล้วก็คิดค้นแล้วก็ค้นคว้าต่างๆด้วยตัวของเราเองดังนั้นเนี่ยเมื่อมีภาวะโควิดระบาดตอนช่วงนั้นเนี่ยเราจึงไม่กระทบมากนักในเรื่องของการผลิตและ
อืม อืม ค่ะ
Xongdur ยังผลิตทุกวันเปิดทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะเพราะว่าเราเองเนี่ยเราใช้วิกฤตตรงนั้นเนี่ยเป็นโอกาสเราไม่มีวิกฤตในเรื่องของการที่ต้องนำเข้าสินค้ามาแปรรูปที่ทำให้
อืม อืม
short เถอะมันมีปัญหา short ของขาดไม่มีเลยแต่ว่า
อืม
เราอาจจะมีออเดอร์ชะลอบ้างในบางส่วนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ใช้โอกาสตรงนั้นนะคะในการที่จะพัฒนาสินค้าตัวเองพัฒนาองค์กรเพราะว่าเราใช้เวลาในว่า
อืม อืม
ปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วก็วิเคราะห์ปัญหาวิเคราะห์ตัวเองอะค่ะแล้วก็ปรับปรุง
อืม ค่ะนะคะก็อย่างน้อยนะการที่เรายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี่นะคะก็ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันในตัวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ในการที่จะก้าวต่อไปไม่ว่าจะเกิดวิกฤตยังไงนี่นะคะอ่าก็เรียกว่ามีหลักยึดแล้วก็มีมีทิศทางที่เรียกว่าแบบเราเคยใช้ได้ได้ผลมาแล้วเพราะว่าวิกฤตก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะครั้งนี้นะคะในปีที่ผ่านมานู้นนี่ก็มีวิกฤตกันอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะคะก็เรียกว่าปรับตัวได้เป็นอย่างดีเนี่ยค่ะและตอนนี้สำหรับตลาดในประเทศเนี่ยคิดว่าคนน่าจะรู้จักแบรนด์ Xongdur กันแบบมากขึ้นมากขึ้นแล้วนะคะใช่ไหมคะ
ก็ในประเทศเหรอคะ
ค่ะ
ในประเทศนี่ก็คือรู้จักขึ้นบ้างเล็กน้อยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า
อืม
Xongdur เองไม่ได้ทำตลาดมากนักเพราะว่าเราเนี่ยทำในส่วนของการผลิตแล้วก็ สร้างสรรค์สินค้าให้ดีที่สุดอย่างทีนี้เรื่องของการตลาดเนี่ยเราเพิ่งจะเริ่มทำจริงจังก็เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วเองค่ะแต่ว่าที่ทุกคนได้รู้จักเนี่ยมันมาจากที่ต้องขอบคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นลูกค้าบอกปากต่อปากค่ะเพราะว่าเขาชิมแล้วก็ชอบค่ะ
อืม โอ้ อืม อ๋อค่ะค่ะ อ่ะอันนี้อันนี้เป็นเพราะว่า product
ใช่ค่ะใช่
product มีคุณภาพแล้วก็เป็น product ที่ลูกค้าถูกใจ ก็เลยทำ
ใช่ค่ะ
พี อาร์ ให้ไปเลย
คือลูกค้าบอกว่าส่วนมากลูกค้าที่ซื้อเนี่ยแรกๆเนี่ยที่เราเริ่มเริ่มเป็นที่รู้จักได้เนี่ยเนื่องจากว่าเออเราทำสินค้าเป็นของขวัญปีใหม่และในราคาที่ไม่แพงดังนั้นเนี่ยเราจึงเป็นตัวที่คนที่เขาเห็นว่าเออสินค้ามันราคาไม่แพงนะแล้วมันมีคุณภาพมากๆเขาเลยสามารถที่จะซื้อไปแจกคนจากที่เดิมกระเป๋าเขาสามารถควักกระเป๋าได้แค่แจกได้แค่ประมาณห้าคนเขาสามารถควักแจกได้ถึงหนึ่งสิบคนมันทำให้
บอกต่อบอกต่อต่อ ค่ะ อืม อืม อื
เมื่อเราส่งตรงนี้ไปให้เขาแล้วเนี่ยเขาได้รับเขารู้สึกประทับใจความประทับใจจึงส่งมาว่าเอ้ยอยากกินต่อแล้วก็โทรมาหาเราแล้วก็หาที่ซื้อค่ะ
มค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะคือตอนนี้ก็มาเน้นหนักทำตลาดในประเทศมากขึ้นแล้วก็จริงๆในช่วงนี้เนี่ยมันมีวิกฤตก็จริงอ่ะแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นโอกาสใช่ไหมคะสำหรับสินค้าเพื่อสุขภาพอย่าง Xongdur
ใช่ค่ะ ไม่ว่าธุรกิจในส่วนของช่วงนี้นะคะ มันเป็นทั้งวิกฤตแล้วก็โอกาสอยู่ที่ว่าเราจะมองตรงวิกฤตตรงนี้ให้มีโอกาสได้ยังไง สิ่งสำคัญที่ตัว
อือหือ
Xongdur มอง Xongdur มองว่าเราต้องรู้แหละว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเป็นยังไง แล้วปัจจุบันเนี่ยเขาต้องการอะไร แล้วอะไรที่ยังไม่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ เราก็ไปทำถึงจุดนั้นค่ะ
อืม ค่ะ อ่านะคะแล้วตอนนี้ตลาดในประเทศเนี่ยยอดขายเติบโตแค่ไหนนะเมื่อเทียบกับก่อนวิกฤตนะคะ
ตอนนี้เติบโตขึ้นประมาณเอ่อ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ๋อ ถ้าเกิดก่อนวิกฤตเหรอคะ
โอ้
ก่อนวิกฤตก็คือเราจะเทียบกับปีที่แล้วเลยค่ะ
ค่ะ
ก็จะทำให้โตขึ้นกว่าปีที่แล้ว
อืม
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ๋อก็เป็นแบบว่า year on year นะคะ
ใช่ค่ะเพราะปีที่แล้วก็ถือว่าพยายาม
อ่าเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว
ฟื้นฟูให้ไม่ต่ำกว่าเดิม แล้วก็ต้องมากกว่าเดิมนิดนึงค่ะอืม
อืม อืมค่ะทีนี้คือในภาวะที่เรียกว่ามีวิกฤตแบบนี้เป็นอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดด้อยหรือว่าเป็นอุปสรรคของตัวสินค้าอื่นๆนะแต่พอมาเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพเนี่ยนะคะอย่างเนี่ยค่ะ Xongdur ไฮไฟเบอร์เครื่องดื่มธัญพืชแปดชนิดอะไรแบบนี้ค่ะคือดูเหมือนว่าทุกสิ่งอย่างแบบบางนี่น้ำตาลน้อยด้วยบางสูตรก็ไม่มีน้ำตาลอะไรต่างๆดูเหมือนว่ามันเข้ากับเข้ากับ new normal เข้ากับยุคนี้มากๆเลยกลายเป็นว่าเหมือนโควิดเนี่ยกลายเป็นเป็นเป็นอะไรนะเป็นผลบวกอะ Xongdur เป็นผลบวกกับสินค้าเหล่านี้มากๆเลย จริงๆปีนี้น่าจะโตเยอะเลยนะจะทำการตลาดยังไงดีในภาวะแบบนี้ค่ะ
ในณปีนี้ค่ะเราตั้งใจโต growth ขึ้นในช่วงต้นๆเนี่ยเราโตยังไม่เยอะแต่ว่าเราตั้งใจว่าพอพอมัน recovering ได้ดีขึ้นแล้วก็สินค้าที่เราตั้งใจที่เราพัฒนาในช่วงที่ผ่านมาที่มีปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยเราตั้งใจว่าพอสินค้าได้ออกเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้นทีนี้
อือฮึ
กลยุทธ์ที่เราทำเนี่ยค่ะปัจจุบันเนี่ยเราเรามีการศึกษาหา consumer insight มากขึ้นก็คือพฤติกรรมลูกค้าความต้องการลูกค้าเราดูในเรื่องของ customer journey เลยว่าตั้งแต่ลูกค้าของเราเองลูกค้าที่เป็นลูกค้าแฟนพันธุ์แท้
อือฮึ
Xongdur เนี่ยเขาชอบ Xongdur เพราะอะไรทำไมถึงรักเราแล้วเรากินเขากินเราตอนไหนตอนตื่นเช้ามากินตอนไหนซึ่งส่วนส่วนมากเราเจอเลยว่าลูกค้า
อือฮึ อือฮึ
Xongdur จะตื่นมาตอนเช้าเนี่ยพอเราตื่นเช้ามากๆใช่ไหมคะเรายังไม่อยากกินอะไรตอนเช้าก็จะให้ก็จะทาน
ค่ะ ค่ะ
Xongdur หนึ่งแก้วค่ะแล้วสักพักก็จะไปออกกำลังกายเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเราจะโหยท้องถ้าเรากินของหนักๆหรือของที่มีปริมาณน้ำตาลสูงมันจะไม่ดีต่อร่างกายแต่การที่ได้ไปกิน
อืม อ๋อ
ซีเรียลที่เป็นงาดำแล้วมันจะมีแคลเซียมแล้วก็บางบางคนก็จะเน้นที่ว่าไม่มีน้ำตาล ก็จะทำให้อีก
อ่าฮะ
เป็นระยะเวลาหนึ่งเวลาเราไปออกกำลังกายก็ทำให้เราไม่โหยค่ะ
อื
ตรงนี้
ม
ไปเราจะศึกษา
อืมอ๋ออันนี้อันนี้เป็นเคล็ดลับเนาะที่มาบอกในรายการนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเมื่อเมื่อสักครู่ก็บอกว่าจะมอบให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีคนคีย์เข้ามาที่ inbox เยอะอยู่พอสมควรนะคะเพราะว่าคนคงจะ
ค่ะ
concern ในเรื่องของสุขภาพกันมากขึ้นในช่วงนี้นะโดยเฉพาะแฟนรายการก็น่าจะเป็น target group <laughs> ของทาง Xongdur นะคะเพราะว่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นคนทำงานแล้วก็เป็นผู้สูงวัยด้วยนะหลายๆท่านที่เมื่อกี้ทักทายกันเนี่ยนะคะก็แบบเป็นแฟนรายการที่แบบมาฟังกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ก็แบบสามสิบ up สี่สิบ up ห้าสิบ up หกสิบ up เนี่ย
ค่ะ
กะนะคะอ่ะทีนี้ก็คือว่าคือพันสินค้าใหม่ๆในการที่จะตอบโจทย์ในในในยุคนี้ยุค New Normal ยุคเนี่ยอันยุคอาจจะเป็นระหว่างโควิดหรือว่า post โควิดก็แล้วแต่เนี่ยจะมีสินค้าอะไรมี product ตัวไหนมีการวิจัยอะไรเพิ่มเติมคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเรามีสินค้าใหม่อยู่จริงๆเป็นเป็นสินค้าเขาเรียกว่า relaunch ใหม่ค่ะ เนื่องจากว่า
อือฮึ
เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยเราทำธัญพืชเครื่องดื่มเนี่ยมานานแล้วล่ะ แต่ว่าพอเทรนด์มันเริ่มมันเริ่มมาว่าเอ้ยเราไม่ต้องการครีมเทียมที่เป็นน้ำมันปาล์มเราไม่ต้องการครีมเทียมเลย หรือบางคนบอกว่าต้องการอะไรที่สุขภาพมากขึ้น ต้องการ high fiber ตอนนี้เราก็เลยมีสินค้าสองตัวค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ที่เป็นสินค้าตัวใหม่ก็จะเป็นงาดำสองเท่า ซึ่งเราปรับปรุงจากงาดำตัวเดิมแต่ว่าตัวนี้ใส่งาดำเพิ่มขึ้นนะคะ
อือฮึ
และที่สำคัญก็จะมีปริมาณมีจะมีให้เลือกสองแบบ คือจะเป็นธัญพืชผสมงาดำรสจืด แล้วก็ธัญพืชผสมงาดำรสหวานน้อย คือจืดเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานหรือเป็นคนที่กังวลว่าจะเป็นเบาหวาน
อือฮึ
คือมีภาวะเสี่ยง สามารถทานได้ เพราะว่าตอนนี้คนวัยประมาณ
ค่ะ
สี่สิบ และ สี่สิบ อัพเนี่ยเริ่มกังวลแล้วว่าน้ำตาลขึ้นในเลือดเริ่มขึ้นสูง เขาจึงต้องลดในเรื่องของหวาน
อือฮึ
แต่ว่าทำยังไงล่ะ ในระหว่างมื้อเราก็ยังเหมือนรู้สึกหิวอยู่อะค่ะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะไปทานอะไรที่หวานๆมันก็ไม่ดีต่อร่างกาย เราก็เลยก็เลยแนะนำเป็นพวกงาดำที่เป็นจืดนะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มนึงค่ะที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่
อืม
ระหว่างมื้อหรือว่าตอนทำงานเรารู้สึกเราล้าแต่เราหิวค่ะ การหิวเนี่ยถ้าเราหันไปทาน snack สักอย่างหนึ่ง การที่ทาน snack ที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็จะมีในเรื่องของโซเดียมที่สูงนะคะ แล้วก็ในส่วนของสองก็คือการที่ทาน
ขนม
ทอด
ขบเคี้ยวอะไรอย่างนี้ที่แบบเด็กๆก็ชอบทานอ่าใช่ค่ะไม่ไม่เป็นผลดีกับสุขภาพเนาะ
ใช่ เราเองก็จะมีทั้ง ซีเรียล ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ว่าจริงๆบางทีมันก็เลี่ยงยาก แต่การที่เราจะเลี่ยงท้องที่หิวโหยหิวกระท้องแล้วเนี่ยมันยากเราก็ต้องหาเข้าไปใส่
อ่า
เราจะมีทั้ง cereal bar หรืออาจจะเป็นตัวเครื่องดื่มที่มีไฟเบอร์สูง
อืม
คือเนื่องจากว่า
อ๋อที่เป็นแท่งๆใช่ไหมคะเป็นแท่ง
ใช่ค่ะเป็นแท่งๆแล้วอันนั้นจะเป็นตัวที่เรามีขายปัจจุบันแล้วขายดีอยู่ค่ะ
อ่า ค่ะ
มีมีขายในห้างสรรพสินค้าทั่วไปเป็นงาดำ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
มีธัญพืชผสมผลไม้ค่ะ แล้วก็
อ่า
ตัวที่แนะนำก็จะเป็นซีเรียลรสรสโกโก้
ค่ะ
high fiber ซึ่ง
อืม
อันนี้เนี่ยถ้าเกิดบางท่านเนี่ยบอกว่าอยากชอบกินโกโก้ช่วงบ่ายจังเลย แต่ว่าโกโก้ตัวนี้เป็นโกโก้ที่น้ำตาลต่ำและที่สำคัญไฟเบอร์สูง
อืม
คือถ้าท่านที่ถ่ายแล้วถ่ายยากนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าทานตัวนี้ไปเนี่ยวันนั้นวันนั้นตอนเย็นไปเนี่ยจะรู้สึกเลยว่า ถ่ายจะนิ่มขึ้น อันนี้เป็นมันเป็นมันเป็นธรรมชาติเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าเราเราพยายามผสมปรุงรสจากปรุงเอาเอาธรรมชาติเอาสิ่งที่เป็นมาจากธรรมชาติเนี่ยมันก่อให้เกิดเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ อืม
ค่ะนะคะก็เรียกว่าตอนนี้ไม่ได้เจาะ target group เฉพาะผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
สูงวัยแล้วนะก็เด็กๆวัยรุ่นก็ทานได้ก็คือทำเป็นเป็นเรียกว่าเป็นแท่งเนาะเป็นแท่งที่สามารถแกะ
ค่ะ
แกะกระดาษออกแล้วก็ทานได้เลยก็
ใช่
ก็เหมาะนะคะเหมาะที่จะพกพาไปไหนได้ด้วยเนาะอ่า
ใช่ค่ะ
ในยุคนี้บางทีเราแบบไม่อยากที่จะไปซื้อข้างนอกเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะสะอาดไหมมีโควิดหรือเปล่านะคะเราก็พกไปเองเลย
ค่ะ
<laughs> นะคะพกไปเองเลยที่แบบเราเราสั่งซื้อมาแล้วเรามั่นใจว่าทำความสะอาดแล้วก็พก
สัญญาณเราน่าจะหายค่ะหลุดค่ะ
พอจะบอกได้ไหมที่จะแบบเป็นอะไรเซอร์ไพรส์ภายในปีนี้เนี่ยค่ะ
ขอโทษค่ะเมื่อกี้สัญญาณหลุดไปนิดหน่อยค่ะอีกรอบ
เอาใช่ใช่ตอนมีตอนนี้มีฝนตกค่ะ
ใช่ค่ะหนักเหมือนกัน
จะมีอะไรเซอร์ไพรจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ที่แบบเป็นวิจัยอะไรใหม่ๆที่จะแบบออกมาเอ่อหลังโควิดนะคะจะเป็นค่ะค่ะ
มีค่ะ ตอนนี้เนี่ย ค่ะในในเร็วๆนี้ประมาณอีกสองเดือนนะคะจะมีเป็นเครื่องดื่มที่เป็นตอนนี้มีอยู่แล้วแต่ยังกำลังมีการพัฒนาวิจัยเพิ่มเป็นตัว plant protein ค่ะซึ่งเป็น plant protein ที่ทานง่ายมากแล้ว
เออก็คือเป็นแบบว่าไม่มีเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ
หนึ่ง ใช่ค่ะก็เป็น
อ่า
plant protein ที่มาจาก pea นะคะมาจากถั่วลันเตาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเราเลี่ยงในเรื่องของตัวอื่นนะคะที่ทำให้มันเกิด
อืม
allergen แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ไม่มี allergen คือไม่มีสารก่อภูมิแพ้เลยแล้วก็ไม่มีฮอร์โมนในในตัวพืชด้วยซึ่งมันทำให้
อืม ค่ะ
เวลาทานไปแล้วเนี่ยจะไม่มีปัญหาในเรื่องระยะยาวค่ะก็
อื
ก็เดี๋ยวก็จะมีมีเปิดตัวในอีกประมาณสองเดือนค่ะ
ม อีกสองเดือนนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังจะออกจาก
ใช่ค่ะ
จากเอ่อรายการผลิตแล้วเนาะก็คือคือจริงๆหมายถึงว่าทำเสร็จแล้วก็อยู่ระหว่างการที่จะเข้ารายผลิตถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อ่ะและก็เตรียมวางตลาด
เพราะว่าจริงๆเราวิจัยอย่างลึกเลยค่ะในการที่แบบเราต้องการเราอยากรู้ว่าผู้บริโภคต้องการอะไรแล้วเราเขายังขาดอะไรอยู่ซึ่งตอนนี้เรามีการส่งตัวเนี้ยไปให้ ก่อนก่อนที่จะผลิตเนี่ยเรามีการส่งไปให้กับลูกค้าได้ชิมลูกค้าชอบมากแล้วก็เอ่อรู้สึกว่าเราเป็นสินค้าที่มาจากธรรมชาติมาจากไม่ได้ chemical ในการปรุงแต่งไม่ได้สังเคราะห์มากนักอะค่ะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่า
อืม อืม อืม
Xongdur เนี่ยเป็นมาจากธรรมชาติที่เขามั่นใจแล้วเชื่อถือได้เขาเลยชอบที่จะทานทุกวันค่ะ
อืมค่ะนะคะอ่าต้องรอแล้วนะสำหรับ Product ใหม่ที่จะออกมาเข้ากับยุคนี้เลยนะสำหรับ Plant Protein นะคะที่แบบกำลังได้รับความนิยมนะคะทีนี้ในตลาดโลกค่ะที่เป็นตลาดส่งออกค่ะทราบว่า
ค่ะ ค่ะ
Xongdur ก็ส่งไปประเทศในแถบ เอ อี ซี แล้วใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะตลาดเพื่อนบ้านค่ะ
ตอนนี้พอมีปัญหาโควิดมามันตลาดเพื่อนบ้านมีช่วงหนึ่งก็ซบเซาไปเหมือนกันค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มดีขึ้นระดับหนึ่งค่ะ
อือฮึอือฮึ
ก็เราเองเนี่ยไม่ได้ส่งไปใน เอ อี ซี มากนักแต่ว่าก็ส่งไปบ้างทำให้จริงซึ่งซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราก็มีการทำการบ้านกันเยอะขึ้นว่าเราควรจะอยู่ตรงไหนแต่ทีนี้เราเองเนี่ยเรามองว่าประเทศไทยเนี่ยเราเป็นอยู่ประเทศไทยเราต้องทำประเทศไทยให้ดีที่สุดแต่ว่าเอ
อืม
อี ซี เนี่ยเราให้กับทาง distributor เขาทำไปเลยก็เป็นเหมือนกับเขาเป็นอย่างแต่ละประเทศเนี่ยค่ะก็จะมี distributor ทางพม่าหรือว่าทางอะไรก็ตามก็จะมี distributor ของแต่ละประเทศไปทำค่ะลักษณะนั้น สัญญาณเหมือนหายไปค่ะ ค่ะ อันนี้
ตลาดโลกอ่ะก็มีความต้องการนะคะสำหรับสินค้า ที่เป็นสินค้าเพื่อสุขภาพอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะคือโอกาสในตลาดโลกเนี่ยมันมีอีกเยอะแค่ไหนยังไงแล้วก็เราเตรียมที่จะรุก ตลาดส่งออกหรือว่าตลาดโลกมากกว่านี้ยังไงเตรียมแผนไว้ยังไงบ้างคะ
ในตัวของ Xongdur ค่ะเราเตรียมแผนรุกตลาด
ค่ะ
ออกในส่วนของ เอ อี ซี ตรงนี้ค่ะแต่ว่าในส่วนของในตลาดโลกเลยเนี่ยเราจะมองเป็นเอ่อ unit unit ไปค่ะเนื่องจากว่าเราต้องมองจากตัวเองก่อนว่าเราจุดแข็งของ Xongdur มีอะไรจุดแข็งของเราคือเรา
อืม ค่ะ
ผลิตอาหารเพื่อคนที่เป็นคนไทยหรือคนเอเชียดังนั้นเนี่ยความที่เรารู้ใจเรารู้ว่าลูกคนคนเอเชียต้องการอะไรชอบอาหารแบบไหนชอบเครื่องดื่มรสชาติแบบไหนหรือว่าโจ๊ก
อืม อืม อืม
ที่เป็นเนื้อเนียนแบบไหนเพราะว่าเราเองเนี่ยเราทำโจ๊กที่แตกต่างจากชาวบ้านเลยค่ะเป็นโจ๊กที่เนื้อเนียนมากคือกินเหมือนมันจะไม่ใช่เนียนซะทีเดียวนะคะมันมันจะเป็นเนื้อที่เนียนแล้วเหมือนได้ต้องเคี้ยวด้วยอะค่ะเหมือนโจ๊กที่เราไปซื้อที่เราทำเองเลยเพราะถ้าโจ๊กบางประเทศจะเป็นโจ๊กที่เหมือนเราไม่แทบจะต้องไม่ต้องเคี้ยวซึ่งมันจะทำให้รู้สึกว่าเราป่วยเราทานแต่โจ๊ก
อืม อืม
Xongdur เนี่ยเป็นโจ๊กที่ได้เคี้ยวแล้วได้ texture ที่ดีมากๆเราก็เลยมองว่าจุดเนี้ยเราจะขยายจากโซนที่เป็น เอ อี ซี ตรงนี้เป็นหลักค่ะ
พอจะต่อได้ไหมคะก็ อ่ะต่อเลยได้เลยค่ะ
ค่ะมันหลุดไปใช่มันขยับไปใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะวันนี้แบบคือฝนตกฟ้าคะนองมากเลย เลยเป็นปัญหานิดนึงค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เราตั้งใจจะขยายตลาดในส่วนของโซนเอเชียค่ะเป็นหลักเพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์และมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการพัฒนาสินค้าเพื่อคนไทยแล้วก็เอเชียซึ่งสินค้าสุขภาพเนี่ยจริงๆสามารถไปได้หลากหลายแต่ว่ามันต้องดูด้วยว่ากลุ่มลูกค้าที่ไหนชอบทานแบบไหนอย่างคนที่เราประเทศที่เราขายมานานมากเลยคือจะเป็นฮ่องกงมีออเดอร์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีเลยค่ะ
อืม อืม อืม
ซึ่ง
คนจีนชอบนะ
ใช่ค่ะตัวโจ๊กนี่จะชอบมากเพราะโจ๊กจะเป็นโจ๊กที่ได้เคี้ยวเนื้อเนียนแล้วแตกต่างจากโจ๊กที่เขาเคยเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆตอนแรกเรางงว่าจริงๆฮ่องกงโจ๊กดังใช่ไหมคะแต่ Xongdur ขายโจ๊กที่ฮ่องกงดีมากค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ นั่นสิค่ะโอ้ดีจัง
ซึ่ง ใช่ค่ะ
อ่าไปตีตลาดเลยค่ะอ่า
ค่ะเป็นโจ๊กข้าวกล้องที่อร่อยมาก
ใครที่จะบินบินบินไปทานโจ๊กอร่อยที่ฮ่องกงไม่ต้องบินไปละ ซื้อซองเดอร์
ค่ะ
<laughs> นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็นี่ก็คือทั้งเรื่องของการบุกตลาดภายในประเทศและก็ต่างประเทศนะของ Xongdur เดี๋ยวว่า สักพักหนึ่งอาจจะมี episode ต่อไปเนาะคือเดี๋ยวจะมี Product ใหม่ออกมาด้วยใช่ไหมคะที่เป็นตัวใหม่นะที่แบบกำลัง
ค่ะใช่ค่ะ
in trend เลยนะคะอ่าที่เป็นโปรตีนที่มาจากพืชเนาะอ่า
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็หวังว่าจะเป็นสินค้าธงตัวต่อไปนะของ Xongdur แล้วเดี๋ยวมีโอกาสช่วงนั้นก็จะมาพูดคุยกันใหม่นะในรายการนะวันนี้ก็เรียกว่า เป็นสินค้าคนไทยนะที่เติบโตมาแล้วก็เรียกได้ว่าคนไทยโชคดีเนาะที่จริงๆอ่ะมีสินค้าเพื่อสุขภาพเยอะเราก็ไม่ควรไปทานอะไรที่มันไม่ไม่เป็นผลดีกับสุขภาพยิ่งในช่วงของโควิด สิบเก้า เนาะเหมือนต้องทานอะไรที่มันบำรุงร่างกายที่มันไม่ไปทำให้แบบ เชื้อโรคมันชอบอะไรประมาณนี้นะคะอ่าแล้วเดี๋ยวไว้ไว้โอกาสหน้ามาพูดคุยกันใหม่มีอะไรที่ยังยังค้างคาอยู่บ้างคะอ่าเหลือเหลือประมาณหนึ่งนาทีค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ มีอยากจะฝากค่ะ ค่ะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าท่านผู้ทางฟังสนใจที่อยากจะรับสินค้าตัวอย่างสามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ Xongdur ดอท คอม x o n g d u r ดอท คอม หรือว่า แอดไลน์ แอท Xongdur ค่ะสามารถรับคูปองฟรีหนึ่งร้อยบาทหรือแล้วก็รับตัวอย่างได้เลยค่ะ
เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะเดี๋ยวคุณปูเป้ช่วยช่วยช่วยทบทวนเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะเป็น ดับเบิลยู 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 นะคะ X X-ray ค่ะ O Oakland N Norway G German ค่ะ
ค่ะ
D Denmark U United แล้วก็ R Russia .com ค่ะ
ค่ะคำว่า
ได้
เดอ นี่สะกดด้วย D U R นะคะจะไม่ใช่
ใช่ค่ะ
D E R เป็น D U R นะมันจะต้องเป็น
ค่ะ
World Wide Web อ่า Xongdur นะคะ D U R
ค่ะ
อ่า dot com นะคะ
ใช่ค่ะสามารถกรอกข้อมูลแล้วก็รับตัวอย่างฟรีได้เลยค่ะทางเราจะส่งไปให้
อ่า ตัวอย่างฟรีคือจะส่งไปให้ที่บ้านเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะจะเป็นส่งไทยให้ที่บ้านเป็นรสงาดำหวานน้อยนะงาดำสองเท่าแล้วก็จะเป็นรสโกโก้ high fiber ค่ะ
อ่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังรายการลับคมธุรกิจรีบเข้าไปที่เว็บไซต์กันเลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท Xongdur ดอท คอม นะคะ
ค่ะแจ้งบอกได้เลยนะคะมาจากรายการนะคะจะได้
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> เข้าเข้าไปในเว็บก็อาจจะทักทายกันอะไรประมาณนี้เนาะอ่าวันนี้ขอบคุณมากมากเลยนะคะที่มาร่วมรายการเรื่องราวดีๆแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดรนงนาถ หานวิไล